สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา เยี่ยมชมสวนพุทรานมสดนะครับ ของเจ้าของสวนจะชื่อว่า ลุงอดุลนะครับ บ้านหัวแรดหมู่ที่ 5 ตำบลตรึม อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะครับ อันนี้จะเป็นพุทรานมสดนะครับ พุทรานมสดนะครับ ระหว่างรอเจ้าของสวน เราก็จะบันทึกภาพไปก่อนนะครับ นี่ครับ ครับ ยังไม่มาก็เลยนะสวัสดีครับ อันนี้เป็นแฟนลุงอดุลใช่ไหมครับ เป็นแฟน ลุงอดุลใช่ไหมครับ
จ้า
เอาปลูกมากี่ปีแล้ว
ก็4 ปีแล้ว
4 ปีแล้วเนาะ พอดีผมถ่ายลงช่อง YouTube ก็สัมภาษณ์นิดนึง4 ปี อันนี้ขายกิโลกี่บาท
ตอนแรกเขาขายกิโล40 แต่อันนี้เขาลดแล้วกิโล30
ครับ อ๋อ30
บางที่ที่ลูกไม่เขียวสดก็กิโล20
ครับ
อันนี้เขาลด30แล้ว
อ๋ออันนี้30ครับผม ให้ทำตะข่ายอย่างดีเลยเนาะ ลงทุนเยอะไหมครับ
อาจจะเยอะนะ
ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายก็อาจจะเยอะเพราะว่าซื้อมาจากจังหวัดมหาสารคามต้นละ35 บาท
อ๋อ ต้น35 บาท
อันนี้ประมาณ50 ต้นแต่ว่าเสียไป สามต้น
3 ต้น
แล้วอันนี้เหลืออยู่ประมาณ47 ต้น
ครับ47 ต้น ตะข่ายนี่ใช้งบเยอะไหม
เพราะว่า งบประมาณ 7-8 หมื่นเพราะอย่างนี้นะ
โอ้ก็เยอะเนาะ
เยอะ
ก็ถือว่าเยอะครับ7-8 หมื่น ก็คือเก็บผลผลิตมาได้กี่ปีแล้ว
เพราะ4 ปีนะถามเจ้าของว่า 4 ปี
4 ปีอ๋อ
4 ปีแล้ว
ครับผม ตอนนี้ขายกิโล30 บาท
ค่ะ
ใช่ไหม
แต่ปีกายปีที่แล้วนะเพราะว่าขายได้ประมาณ
ครับ
80,000 เพราะอย่างนี้นะแต่ปีนี้ยังไม่ทราบเลยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นรายได้ดีอยู่เนาะ
ดีอยู่แต่ทั้งผักทั้งอะไรที่นี่มันเอาไม่ทันอ่ะคือการทำเสร็จ ไอของเขาเนี่ยคือเยอะนะ
อ๋อที่ผักผมไปเมื่อวานไม่เจอ <laughs> อ๋อครับผม
ของเขาหมด ทีนี้มันเยอะคนสั่งแล้วเอาไม่ทันอันนี้ป้าอันนี้เป็นพี่ของแม่เมียเขามาช่ว
อ่า อ่า ครับผม
ยเก็บไปขายให้ส่งต่อ
ครับ อืม
เจ้าของเอาไม่ทัน
เอาไปส่งต่อที่ไหนหรือว่าเข้ามาสดมา
นี่ที่บ้านเขาสั่งคนละโล2 โลอย่างนี้
อ๋อ อันนี้เก็บให้ผม2 โลเด้อ
2 โลอ๋อ
2 โลอันนั้นเอาในนั้นก็ได้ใช่ไหม
ในนั้นก็ได้ครับ
พอดีมีน้องแป้งการเงินเขาฝากมาโลนึงผมเอาโลนึง
ในโลนึงอ่องสั่งไหนลอง
โอเค อย่างละโลถุงละโลนะครับ
ถุงละโล
2 โล
2 โล
ถุงละโลรวมเป็น 2 โลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พอดีน้องแป้งเขา
แล้วก็ให้หยิบต้อยอ้นได้เดี๋ยวไป
ฝากด้วย
แล้วมึงจะได้
คัดให้ เดี๋ยวไปคัดให้ค่ะ
ครับ
แล้วมึงจะคัดได้
เป็นอยากให้เป็นพิเศษไปเลย
อ๋อขอบคุณ
ไม่ใช่
<laughs> ครับ
โลตรงหรอกจ้ะ
ครับ ครับพุทรานมสด
มึงแอร์ตุงจะ
อันนี้ถุงละโลนี่ สอง
ตุงลาโลบอกให้ว่าตุงว่าตุงใจว่าตุงลาโล
ถุงใสเนี่ย ถุง
ทั้งหมดกี่ต้นเนาะเมื่อกี้
47เหรอ
47 ต้นเนาะ
47ละ
อ๋อ47 ต้น ทำมา4 ปีแล้ว ถ้าไม่คุมตะข่ายนี่หนอนมันจะไอ้นั่นเนาะ
ค่ะอันนี้มัน
ถ้าไม่
หนอนมัน
ไม่มีอะไรเข้าเลย
คุ้มก็ แมง
แมง
ว่า
อ๋อ
อะไรเข้าไม่ได้
แมงวันทองจะ
ใช่แล้วมันก็ทำให้ผลผลิตเสียนะอันนี้มันจะป้องกันพวกแมงวัน
แน่ พอจะแน่ให้ขัดละด้วยแล้วหมอบอะไรด้าน
จะเอาสวยๆ
ขึ้นมาเพื่อเอาในปลายตึง
อันนี้รดน้ำยังไงครับรด
รถอ่ะ
ก็มี
นั่นสปริงเกอร์ได้
ซิงเกอร์ปัน
ห้อยไว้
เปล่ารดยังไงวันเว้นวันหรือว่าอาทิตย์ละกี่ครั้ง
เว้นวันมั้ง
อืม
แล้วอะไรช่วงเขามาเปิดก็ถ้าไม่ตอนเช้าเลยก็ตอนค่ำมืด
ครับ
มาเปิด
อันนี้โลหนึ่งนะคะ
ครับ
เป็น
เกือบสอง
กิโล6 ขีด
ครับ
ใส่ไป
แล้วสวนอะไรยังไงสวนผักชีครับจะอยู่ช่วงไหน
ผักชี
ว่า
ตลอดเลย
เมื่อวานผมไปไม่เจอแต่ผมไปช่วงเที่ยงนะ
ไม่หน้าฝนอะไรเขาก็ปลูกแบบนั้นตลอด
เขา
เอาหมายถึงเจ้าของสวนนะ
เจ้าของสวนก็
เจ้า ไปตรงพุทรามั้ง
ไปส่ง
อ๋อ
ไม่เจอ
พุทรา
พอดีผมไปเมื่อวานตอนเที่ยง
นั่น
พักข้าว
ไม่
แหละเขาไปตรงนั้น
กินข้าวผมผมเที่ยงผมก็เลย
ต้องมีการติดต่อเขาได้
อ๋อครับผม
ติดต่อโทรศัพท์เขา
อ๋อ
เพราะตอนนั้นไปตรวจงานเนาะเข้าไปดูก็เห็นปลูกผักชีเยอะๆเลย ไปตรวจงานจ้างทำถนนแถวๆนั้นนะ
ได้โทษชมสวยๆ
แต่ส่วนมากเขามาซื้อที่สวนหรือว่าเราไปส่งฮะ
ไปส่งมากไปส่งด้วย
ส่งด้วยแล้วก็
อ๋อครับผม
มาซื้อในสวนด้วย
ลูกว่าลูกค้ามาซื้อในสวนด้วย
มาซื้อในสวนอ๋อเขารู้เขาก็จะตามมาเนาะ
บางคนก็โทรกิโลกิโลก็จัดให้
อ๋อครับ
บางทีก็ผู้ใหญ่บ้านไปขายให้ด้วย
อ๋อก็เป็นสวนของลุงอดุลเนาะ หมู่ 5บ้านหัวแรดนะครับพิกัดถ้าใครสนใจก็ แวะมาซื้อได้ลูก
อันนี้พิเศษนะคะ
ใหญ่ๆครับผมขอบคุณครับ ใหญ่ๆลูกใหญ่ๆครับราคาก็ ไม่แพงนะครับก็สามารถซื้อกินทานได้เยอะด้วย
ปลอดสารด้วยนะคะ
ปลอดสารนะครับปลอดสารพิษยืนยันว่าไม่มีสารพิษนะครับแล้วก็การดูแลก็จะ
เขาใช้น้ำหมักค่ะ
เป็นตะข่ายคุมพวกแมลงวันทองนะครับแล้วก็ พวกปุ๋ยพวกอะไรดูแลนี่จะใช้น้ำหมักนะครับ ไม่ปลอดสารเคมีอะครับเนาะ ก็ยังไงก็แวะมาสนใจก็แวะมาซื้อได้นะครับที่กับบ้านหัวแรดหมู่ 5 ตำบลตรึมอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ พบกันคลิปใหม่ นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่